ภาพที่เห็นเป็นภาพปัญหาผมบาง แล้วก็ปัญหาผมร่วงด้วยนะครับ ของคุณอลิสาสิงห์ศรีนะครับ ซึ่งประสบปัญหาผมร่วงมาหลายปีนะครับ จนจิตตก แล้วก็มาได้ใช้ฮาวิล่าแล้วได้ผลลัพธ์แบบคือลูกผมเนี่ยขึ้นเป็นลูกนกเลยนะครับ เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเรามาอ่านกันครับว่าคุณอลิสาเนี่ยเขียนถึงฮาวิล่าว่ายังไงบ้างนะครับ สวัสดีค่ะ ชื่ออลิสาสิงห์ศรีอายุ ห้าสิบสอง ปี ขอมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองเกี่ยวกับการใช้แชมพูฮาวิล่าให้กับคนที่มีปัญหาแบบเดียวกันกับดิฉันได้ฟัง บางคนอาจจะลังเลไม่กล้าซื้อมาใช้ ปัญหาของดิฉันคือผมร่วงมากๆ ร่วงมานานหลายปีแล้ว อาจเป็นสาเหตุจากการทำสีผมปิดผมหงอกมาต่อเนื่องหลายปี สารเคมีคงสะสมมานาน จึงทำให้ผมร่วงเยอะ และอีกสาเหตุหนึ่งก็คงเป็นเพราะอายุที่มากขึ้น แล้วด้วยเช่นกัน มาช่วงหลังๆผมร่วงเยอะมากจนตกใจ กลายเป็นคนจิตตกไปเลย ก็หาทุกวิถีทางที่จะมองหายาสระผมที่ใช้แล้วจะหยุดผมร่วงได้ ก็ทดลองมาเยอะแต่ก็งั้นๆ จนวันหนึ่งไปเจอคลิปชื่อว่ารายการ The Rich Story ก็ดูจนจบ ก็คิดว่าน่าจะลองดูถ้าไม่ดีค่อยไปปรึกษาคุณหมอ ก็เลยสั่งมาชุดใหญ่เลย พอลองใช้ไปได้สองอาทิตย์ ผมที่เคยร่วงมากๆก็ลดลงเห็นได้ชัดเจน ดีใจมากๆก็ใช้มาเรื่อยๆจนครบสองเดือน ก็ไม่ได้สังเกตอะไร มีวันหนึ่งสระผมเสร็จ พอผมแห้งแล้วส่องกระจก เห็นตรงกลางศีรษะผมขึ้นมาใหม่เต็มไปหมด ยิ่งดีใจใหญ่เลยค่ะ และผมที่ขึ้นมาใหม่ก็แข็งแรงขึ้นด้วย ประทับใจสุดๆ ใช้มาจนถึงตอนนี้ใกล้สี่เดือนแล้วค่ะ จะใช้ต่อไปเรื่อยๆ ขอขอบคุณเจ้าของแบรนด์ฮาวิล่า คุณป๋องฮาวิล่า ที่ผลิตสินค้าดีๆ มีคุณภาพมาช่วยแก้ ปัญหาให้กับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับหนังศีรษะ ขอบคุณอีกครั้งจากใจจริงค่ะ อ่า ก็ขอขอบคุณคุณอลิสานะครับ ก็ keyword เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เป็นคนที่ประสบปัญหาผมร่วง คือมีอายุและ อายุจริงๆก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ห้าสิบสอง ปีเอง นะครับ แต่ว่าทำสีปิดผมหงอกบ่อย ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ผมร่วงได้ เพราะว่า สารเคมีถ้าเกิดไอตัวยาย้อมผมเนี่ยมันไปโดนหนังศีรษะเนี่ยมันก็อาจจะทำให้สะสมแล้วก็ทำให้หนังศีรษะอักเสบผมร่วงได้ ส่วนเรื่องของอายุเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันก็จะมีการ ผัดของเส้นผมนะครับ ยิ่งเราอายุขึ้นอายุมากขึ้นอ่ะ อายุของเส้นผมมันก็จะสั้นลง เส้นขนาดความอ้วนก็จะเล็กลงนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาผลิตภัณฑ์บำรุงเข้าไปนะครับ ซึ่งตัวที่แนะนำก็คือฮาวิล่าเนี่ยแหละที่จะช่วยบำรุงบำรุงได้นะครับ คราวนี้ปัญหาอีกทีก็คือ ผมร่วงเยอะจนจิตตก อันนี้ก็คิดว่าหลายๆคนเป็นนะครับ ผมร่วงมากแล้วก็เครียดจนจิตตกไปเลย แล้วก็พยายามหา ยาสระผมนะครับ แล้วก็ใช้อะไรก็ไม่ได้ผล จนของคุณอลิสาเนี่ยโชคดีนะครับ ที่ได้มาเจอคลิปของรายการ The List Story นะครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็ไปอัดรายการกันโดยที่มีคุณอั๋นภูราชคุณคุณเพลินนะครับ เป็นพิธีกร แล้วก็เราเชิญ ลูกค้าที่ใช้จริงเนี่ยไปห้าคน แล้วก็นั่งสัมภาษณ์กันครับว่าเป็นผู้ใช้จริงแล้วเกิดจากสาเหตุอะไรก็แตกต่างกันไปนะครับ จนคุณอลิสาเนี่ยเชื่อมั่นว่าเออตัวนี้น่าจะดี ถ้าไม่ได้ผลก็จะไปหาคุณหมอแล้วนะครับ แต่ว่าพอใช้ไปได้สองอาทิตย์ผมก็ร่วงน้อยลงสองเดือนก็มีลูกผมขึ้นมานะครับ ก็จะใช้ต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ขอบคุณฮาวิล่ามา ก็น่าจะตรงใจกับหลายๆคนที่กำลังประสบปัญหาผมร่วงนะครับ ถ้าใครที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะใช้แบรนด์ไหนดี ผมอยากให้เปิดใจลองใช้ฮาวิล่าดูก่อนนะครับ จะได้ไม่ต้องไปลองผิดลองถูก ไม่ต้องเสียเงินเสียเวลา แล้วก็ที่สำคัญคือเสียเส้นผมไปเรื่อยๆทุกวัน เพราะเวลาผมบางมากๆเนี่ยมันก็จะยิ่งรักษายากนะครับ ใครที่สนใจสามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมและทีมงานฮาวิล่าจะคอยให้คำปรึกษาครับ
Havilah ฮาวิล่า ผมจะอยู่เคียงข้างคุณลาลาลา